สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาตามตัวเลขลุงป๋องนะครับลุงป๋องฝันแม่นลุงป๋อง เปลปกแม่นๆนะครับลุงป๋องวางตัวเลขนะครับมาดูวันนี้นะครับลุงป๋องน่าจะวางตัวเลขแล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับเปลปกหรือวางตัวเลขแล้วเรามาดูกันนะครับว่าแนวทางของลุงป๋องให้เป็นเลขตัวไหนอะไรยังไงนะครับงวดนี้นะครับงวดนี้มาดูแนวทางของลุงป๋องนะครับติดตาม แล้วก็กดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจอเด้อนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะเราไปดูกันครับ ครับสวัสดีครับลุงปองสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับลุงปองครับสวัสดี
ครับ
นะครับ
ครับผม
วันนี้ก็ตามตัวเลขลุงปองอีกเช่นเคยนะครับอ่ะ
อืม อืมวันนี้ก็แปลปกไปแล้วละว่าอยู่ประมาณโซนนี้ ต้องไปค้นดูครับมันเฟซบุ๊กเด้งมาปีที่แล้ว
ครับ
ก็ภูป่าเปาะเนาะ ภูป่าเปาะแปลมันก็เลข ให้รูดศูนย์ก็เข้าหมด
อ๋อ
ปีที่แล้วออกสี่ศูนย์สี่ ล่างก็สี่ศูนย์
ครับ
ก็แปลปกถือว่าเข้าเนาะปีที่แล้ว ก็ปีนี้ก็คล้ายๆกันอยู่แต่ว่าผิดกันนิดหน่อย อืมมันจะมาเลขตัวเก่าหรือเปล่าผมก็แปลไปแล้วล่ะ ก็เบื้องต้นก็ไปดูที่ ต้นไม้เบื้องต้นก็แปดแล้วล่ะเนาะแปดคือยืนพื้นอยู่แล้วล่ะ แปดยืนพื้นที่นี้ก็ตัวอาคารก็สี่ ธงชาติปกติมีสองสามสี่ห้าแต่ผมตัดสามออกไว้ก่อน พอสามมาหลักแสนก็จะเหลือกระดอกไม้พุ่มก็เป็นเลขศูนย์
อ๋อ
หนึ่งน่าจะเป็น เสาที่อยู่หน้า เสาที่อยู่หน้านี้เพราะว่างวดนั้นเราดู ดูบ้านเนี่ยมันเป็นกระจกยาวๆมันก็เป็นหนึ่งเจ็ดหนึ่งเนาะ นี่เป็นเสาอะ เสาบ้าน ก็ผมตีว่าเป็นเลขหนึ่งเด่นอยู่มั้งหนึ่งก็ยังเด่นอยู่ ก็เลยแปลนะครับแปลมาก็ สองนี่ก็น่าจะมาจากธงชาติเพราะว่า ธงชาติปกติจะสองสามสี่ห้าจับคู่เอา งวดนั้นแล้วก็เล่นธงชาติจับคู่ก็ไปอยู่เลขล่างงวดนี้ก็ ถ้าสามไม่มาก็เหลือแค่สองสี่ห้าจับคู่
ครับ
แต่ไม่รู้ว่าจะอยู่บนอยู่ล่างแต่โซนผมว่าอยู่ล่าง งวดนี้นะล่างคืออยู่ประมาณ สองกับสี่กับห้าเนี่ยจับคู่เอา เบื้องต้นผมเดาประมาณนี้ก่อนแล้วบนอาจจะเป็นศูนย์หรือว่าต้องชิงดำกันอีก นะครับก็แปลปกไปอยู่ประมาณนี้นะ
อ๋อ
อ๋อแปลปกประมาณนี้
แปลปกอะไรแล้วครับ
ครับ
ก็เด่นน่าจะธงชาติน่าจะชูโรงแล้วล่ะธงชาติ
อ๋อถ้าเรียงกันเลขสวยเนาะ สองแปดเออสองห้าแปดเนี่ย
มีสองมี
อืม
เนาะ
สี่มีแปดมีห้า
กลุ่มธงชาติน่าจะอยู่ประมาณนี้ธงชาติ อาจจะอยู่ประมาณสองสี่ห้าธงชาติ
อืม
แปดก็คือต้นไม้หนึ่งก็คือเสา ศูนย์นี่น่าจะเป็นดอกไม้ก็อยู่ประมาณนี้ แต่โซนล่างผมชอบประมาณสองตัวนี้ละ คือได้ได้สมมติว่า ล่างที่ดูเข้าๆนี่ผมว่า น่าจะมาวันเกิดผม
อ๋อ
วันที่ยี่สิบสี่เดือนหน้า
ยี่สิบสี่
สองสี่ผมว่านะ
สองสี่อ๋อ
ในพูดให้ฟังไปก่อนนะแต่ว่า
จ้ะ
เพราะว่าฝันก็เกี่ยวๆอยู่ฝันแล้วเห็นประตูอะเหมือนตู้เป็นประตูสองอันเนาะ
เป็น
อืม
แล้วไม่สี่สี่กับสองสี่เนาะ
ค่ะ
เกี่ยวน่าจะเกี่ยวพันอยู่แต่พอไล่ทางเลขไปโอ้เดี๋ยว พอท่าอยู่ มีลุ้นนะ เพราะถ้าเกิด สองสี่ไม่มาก็สองห้า สองห้าไม่มาก็สองแปดมีสามตัวล่างมีสามตัวนี้ไม่เกินนี่
สองสี่สองห้าสองแปด
แต่ตัวเต็งสองสี่สี่สอง
ตัวเต็ง
คิดว่าเป็นเลขล่างนะเลขล่าง
ค่ะ
คิดว่าตัวที่ชอบอ่ะน่าจะอยู่ตำแหน่งนี้
ค่ะ
พอไล่ดูแล้วโอเคนะแปรปกเราอาจจะเข้าอ่ะ เพราะผมคือเมนตาซ้ายไม่หยุดนะ
อ
อืมื
ม
กี่วันนะคะลุง
คือยังไงต้องเข้าสักอย่าง
กี่วันนะคะ
ตั้งแต่วันหลังหวยออกอ่ะ ตั้งแต่เริ่มคิดเนี่ย
คอมเมนต์
ก็จน วินาทีนี้ยังคอมเมนต์ไม่หยุดไง
อืม
อืม
แต่ทุกครั้งถ้าคอมเมนต์แล้วหวยจะเข้าในในอาจารย์แม่
จ้ะ
น่าจะมีลุ้นนะงวดนี้ <laughs> คิดว่าน่าจะถูกจุดสักอย่างแต่สามตัวเรายังไม่รู้ว่าอะไรนะ
อ๋อ
จ้ะ
ของตัวก็เน้นสองสี่ห้านี่แหละไว้ก่อน
สองสี่ห้านะ
เอาว่าเป็น เดี๋ยวนะ น่ะคอมเมนต์ใต้เห็นไหม
คอมเมนต์อีกแล้ว
เมนซ้ายอ่ะ
ยาวขนาดไหนไหม
อ๋อคอมเมนต์ตาซ้ายอุ้ย
คอมเมนต์จริงๆเลยคอมเมนต์ตาซ้าย
อ่า
จิ้มตาตัวเอง
คือน่าจะไม่สี่สองกับสองสี่เบื้องต้น ตามคิดนะอันนี้ผมมองบนเลขล่างไว้ก่อน เลขบนเดี๋ยวก็ว่ากันอีกมันก็อาจอยู่ในอาจารย์แม่นั่นแหละ มันไม่หยุดนะผมแปลกใจเพราะทุกครั้งถ้ามันมีสื่อมาแบบนี้
อื ม
จะหยุดแล้ว
มันจะไม่หยุด
อ๋อ
สักคอมเมนต์เรื่อยๆนะลุงเนาะ
จนวันหวยออกอ่ะ
อืม
อืมครับ
เหมือนงวดก่อนอะงวดไหนที่ลุงว่าคอมเมนต์สามสี่วันอะ
ก่อน
ตัวเลขเข้าเนาะลุงเนาะ
เข้าเข้า
เข้าสามตัวเลย
เข้าช่วงนั้นอะ
นี่ก็จะเป็นเหมือนกันแต่เรายังแยกไม่ออกเขาคือกลุ่มอะไรแต่ว่าเราเริ่ม
อ๋อ
อืม
แยกล่างออกแล้ว เหลือบนเหลือบนเราต้องแยกโซนบนอีกว่าบนคืออะไรอยู่ประมาณนี้นะ
ค่ะ
ก็แปลกันน่าจะเห็นแค่ผมจับอาจารย์แม่มาโชว์นี่ก็เอาทุกคอมเมนต์ก็
อืม
มันน่าจะฟันธงอะไรได้สักคู่หนึ่งแล้วละ
จ้ะมาได้คู่หนึ่งละ
อืม
คือคือเลขที่เราแปลไปหกตัวนี่เข้าคู่หนึ่งก็ถือว่าใช้ได้แล้ว
อ๋อจ้ะ
เพียงว่าเราจะเป็นคู่ไหนแค่นั้นแหละ
สองสี่อ๋อ สองสี่สองห้าสองแปด่
มีสองสี ห้าแปดศูนย์หนึ่งเนี่ย
เนี่ยคือว่ามันเข้าคู่
มีหกตัว
ศูนย์สี่ก็มีเนาะตาตีเรียงเป็นศูนย์ศูนย์สี่ก็ได้
แล้วก็ปีที่แล้วมันศูนย์สี่
อ๋อครับ
แล้วสี่ศูนย์ทั้งหมดแล้วงวดนี้อาจจะทั้งบนทั้งล่างเหมือนกัน
จ้ะ
เลขตัวเดียวกันนี่ ไม่แน่อาจจะเป็นตัวเดียวกันเหมือนเดิม
ค่ะ
ก็อยู่ประมาณนี้แหละเพราะว่า ผมชอบตอนนี้เริ่มชอบคือ สองสี่สี่สอง สองห้าห้าสองและสองแปดแปดสอง เบื้องต้นเอาคู่อันนี้ก่อนเป็นโซนล่างก่อน
อืม จ้ะ
ก็รู้สึกว่ามันโอเคแล้วล่ะคิดว่าแต่ว่าแต่เรายังแยกไม่ออกว่าเขาคืออะไรนะ
จ้ะ
เกี่ยวกับบ้านเล็กที่เกี่ยวไหมน่าจะเกี่ยวอยู่
บ้านเลขที่อะไรนะลุงป๋องตอนนั้น
ห้าสามห้าสี่
ห้าสามห้าสี่อ๋อ
ห้าสามห้าสี่
นะฮะตัวตัวที่ชอบมันก็น่าจะเหลือตัวห้าสี่เนาะยังไม่ออก
ค่ะ
สี่ห้ายังไม่ออกเนาะ ก็น่าอยู่ในเป้าอยู่เพราะเดี๋ยวถ้าเกิดเลขบนตัวบนตัวล่างเป็นตัวเดียวกันก็น่าจะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราต้องค่อยๆดูเลขเลขเลขบนอีกครั้งก่อนเลขล่างเนี่ยคิดว่า พอพอจะชอบแล้วล่ะ
ค่ะ
รู้รู้ ว่ายังไม่ได้สร้างบันไดขึ้นมาก็แต่มองไว้แล้วล่ะน่าจะใช่แล้วน่าจะใช่
จ้ะ
ผมว่าที่แล้วผมว่าแปดถ้ามาล่างก็โอเคอยู่ก็มาจริงๆก็เข้าเป้าแล้วทีนี้ว่ามุมมองต่อไปว่าคืออะไร ก็รู้สึกว่าจะมองเห็นประมาณนี้ก่อนน่าจะอยู่ในอาจารย์แม่มีสิทธิ์ลุ้นแล้วล่ะ
อืม
อืม
วันนี้มีสิทธิ์คิดว่าเข้าคู่อยู่ จะเป็นคู่ไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีก
แล้วฝันนี่ฝันเกี่ยวกับอาจารย์แม่บ้างไหมครับตรงเลขตรงกันไหมครับฝัน
ถ้าเกี่ยวอยู่อาจารย์แม่ก็จะเกี่ยวกับฝัน ในบ้านเก่าที่อยู่ในตลาดแต่ปกติก็บ้านนั้นก็บ้านเลขที่ห้าสามห้าสี่เหมือนกัน
อ๋อหาสามห้าสี่
ทีนี้ผมไปเห็นประตูอ่ะประตูสองบานเหมือนเลือดเลือตู้นี่จำไม่ได้เป็น ประตูตู้อ่ะ
อืมประตูตู้
สองบานตู้ก็สองตัว
สองบาน
ถ้าไม่สี่สี่กับสองสี่อ่ะ
อืม
ก็น่าจะเข้ากลุ่มอยู่นะ
ค่ะ
ที่ผมเล็งก็เล็งเล็งสองสี่แล้วเพราะว่าตามฝันผมจะแปลไปงั้นเลย นี้ถ้าสองสี่มาเลขหน้าต่ำหมดนี่ก็โอเคนะ คือต่ำหมดนะ เพราะเขาสูงสูงมาสองงวดแล้วเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเจ็ดหนึ่งแปดสามแล้วมาเจ็ดสองสามแปดนี่ก็ถือว่า โซนสูงนิดหน่อยแล้วงวดนี้ลงต่ำหน่อยก็น่าจะดีเนาะ
จ้ะ
ออกมาสองสี่ก็ถือว่าต่ำหรือสี่สองก็กลางหนึ่ง บนน่าจะต่ำต่ำนะ แต่เบื้องต้นผมก็ยังชอบศูนย์นะสี่สองสองสี่มาล่างบนน่าจะมีศูนย์เนาะ
อ๋อ
ปีที่แล้วออก เห็นไหมเขม่นตาซ้ายแล้วเห็นไหม
เหมือนตาซ้ายไม่หยุดเลยดู
อืม เมียนอีกแล้ว
เออแล้วมันจะถูกอะไรสักอย่างมั้งนะครับ
อืม
คือคือถ้าเป็นลักษณะนี้มันน่าจะอยู่ในอาจารย์แม่นะ บนน่าจะมีศูนย์นะ มันต้นต้องดาวศูนย์พ่วงไว้ก่อนเพราะว่าดอกมีดอกไม้ ก็น่าจะมี อะไรเนาะ อืม เกี่ยวนะ จำไม่ได้แล้วลืมแล้วนะ ปีที่แล้วครูปราบออกสี่ศูนย์ สี่ศูนย์สี่ เราบอกให้รูดศูนย์ก็โดนเนาะ ทีนี้ตั้งใจว่าจะให้รูดอะไรนะ คิดหนักอยู่แต่ว่าเอาเอาเบื้องต้นอาจารย์แม่ตัวเล็งๆคือสองแล้วเขา
ทะเบียนอ๋อ
เอาเสาไฟฟ้ามาส่งหนึ่งต้น
ค่ะ
มาจอดหน้าบ้านหันหน้าไปทางตะวันออก แต่ตามปกติมันต้องออกครับฝันไปนี้
อ๋อ
จ้ะ
วิ่งมาจากตะวันตกมาจอดปั๊บ ถ้าผมฝันอะไรหันหน้าไปทางตะวันออกนี่มีโอกาสโดนนะออกด้วย
จะออก อืม
แต่ก็เหม็นตาไซแล้วนะ
ขอขอส่องดู
จ้ะซีเมนต์อีกแล้วนะลุงเนาะส่องอีกรอบหนึ่งค่ะลุง
ลุงลุงส่องอีกรอบหนึ่งครับ
อะไรเนี่ยเนี่ยแยกไม่ออกตรงนี้นะ
เลข
อ่า
ผมไม่แยกไม่ออกเพราะอะไรเนี่ยแต่เรารู้ถ้าเป็นลักษณะนี้ดี
ครับ ดีอ๋อลุงลองส่องอีกรอบนะตัวเลขเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
มีอะไรบ้างครับอ๋อนี่ฮะ
พูดถึงตรงไหนถ้ามันมีความรู้สึกมันจะกระเมนขึ้นมาเลย
อ๋อ
แปดใช่ไหมคะลุงฝั่งโน้นแปดเนาะ
แปดอะไรครับ
แปดสองสองศูนย์หนึ่งศูนย์
อันนี้ทะเบียนรถ
จ้ะทะเบียนรถที่ขนเสา
ทะเบียนรถอ๋อ
อืม
หกตัวเลยเนาะแปดสอง
จะถือว่าอาจารย์แม่
สองศูนย์หนึ่งศูนย์
ค่ะก็เข้าอยู่เนาะ
ก็ตรงกันเลย
คือช่วงคิดที่เรายังไม่ได้ ยังไม่ได้เราดูรูปภาพแล้วเรายังไม่ได้แปลเราคิดไปมันก็เริ่มเขม่นตาแล้ว
อืม
แล้วถึงมาฝันตามหลัง
จ้ะ
วันที่สิบหกตอนเย็นผมก็หวยออกเสร็จผมก็นั่งคิดแล้ว เดี๋ยวก็ส่งรูปมาให้ดูโอ้ คิดคิดไปก็เริ่มเริ่มแล้วแล้วก็มาฝันแล้วก็เริ่มเขม่นตามมาไม่หยุดเลย
อืม
เพื่อนน่าจะเข้าคู่อยู่หรอกวันนี้นะ
ค่ะ
แต่ใครจะจับนอกเหนือนั้นก็แล้วแต่นะแต่อยู่ในนี้แหละ
อืม
จ้ะ
อย่างน้อยก็ได้สองตัวก็ยังดีแล้วดีกว่าหลุดอ่ะ
ครับ
จ้ะ
นี่อยู่ประมาณนี้
วันนี้ไม่น่าจะหลุด
นะครับคิดว่าน่าจะโอเคแล้วล่ะคู่หนึ่ง
ค่ะ
พอจะมองเห็นภาพอยู่เดี๋ยวอีกอีกสัก วันสองวันเดี๋ยวให้ หาบนเจอก่อนเดี๋ยวจะวางเลยจะ
เราจะ
จ้ะ
ได้วาง
วางเลขบนให้
จะต้องบนทั้งล่างเลยจ้ะ
อ๋อ
จะลองวางเป็นสองไม่เกินสี่ห้าตัวประมาณนี้ละ
รอ
นางคนกันวันนี้จอดทั้งวันยังไม่ยังไม่อยู่ใจอยู่นะ
จ้ะ
แต่ถ้าอยู่ใจแล้วก็จะลองดูอยู่ ต้องใช้เวลาหน่อยบางครั้งเราต้องใช้ ไม่ว่าจะเป็นความคิดมุมมองอะไรต้องแทรกเข้าไปเรื่อยๆถึงจะ
ค่ะ
เอาแบบให้แบบเปอร์เซ็นต์สูงที่สุดนะ
จ้ะ
คือแล้วให้เห็นแล้วมันชัวร์เลยอ่ะคือว่าตัวนี้แน่นอนตัวนี้แน่นอน คือมันต้องใช้เวลาทุกครั้ง คือถ้าแบบช่วงมองนี้ถือว่าเลขยากนะปกติมองไปมองมาเราจะรู้แล้วว่าเออ ตัวนี้ชัวร์แล้วตัวนี้แน่นอนแล้ว นี่ยังยากอยู่มันยังซับซ้อนนี่ผมก็เลย ยังไม่ห่วงล่างแล้วหาบนตอนนี้หาบนตอนนี้กำลังหาบน
อืม จ้ะ
ล่างปล่อยไว้ก่อนรู้แล้ว
ครับต้องรอเวลาอีกนิดหนึ่งเนาะ
อ่าเดี๋ยวจะเขียนนะล่างเขียนอยู่แล้วล่ะ
เดี๋ยวจะมาอีกรอบหนึ่งสำหรับ
ครับมารอบหน้าก็น่าจะได้ครบครบองค์
คุณผู้ชม ได้ครบ
จ้ะ
ในอีกเที่ยวหนึ่งน่าจะได้ครบองค์
ครับลุงปองมีอะไรจะฝากไหมครับ ช่วงนี้
ก็ สำหรับคนที่ชอบสไตล์นี้ก็ต้องตามนะครับหรือใครไม่ชอบก็ผ่านประมาณนี้
จ้ะ
ครับ
เพราะมันเป็นแนวค้นคว้า
ค่ะ
ไม่มีหลักสูตรไม่มีกำลังวันไม่มีกำลังอะไร
จ้ะ
ไม่มีเลขดับไม่มีเลข
ไม่มีไม่มีหากำลังออกอย่างเดียวเลยอยู่ประมาณนี้
ครับ
จ้ะ
จะอยู่ประมาณนี้นะ
ให้เป็นแนวทางเนาะลุงเนาะ
จะเป็นแนวทางให้ไปคิดเองแล้วก็ไปเปรียบเทียบฝันตัวเองแล้วก็ดูอาจารย์แม่
จ้ะ
แล้วก็จับคู่เอาเองแต่ส่วนมากจะเป็นลักษณะชี้โพงให้กระลอก ให้ดูว่าจุดนี้น่าสนใจไหมก็จับประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับ
จ้ะ จ้ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
โอเคเนาะ
อ่าลุงปองมากเลยครับผมสาธุสาธุครับ
จ้ะ ขอบคุณมากนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับต้องคุณคุณผู้ชมนะครับ แนวทางตัวเลขลุงป๋องนะครับ วันนี้เราก็ได้แล้วครับ เบื้องต้นนะครับ อาจารย์แม่นะครับของลุงป๋องนะครับ ก็ โดยเฉพาะลุงป๋องเขมรตาซ้ายตั้งแต่วันหวยออกมานะครับ หลังหวยออกก็เขมรตาซ้ายตลอดก็มีโอกาสที่จะ เข้านะครับบนล่างแล้วก็เป็นแนวทางนะครับคุณผู้ชมนะครับ ลองดูนะครับ ลองดูนะครับงวดนี้นะครับ ก็ติดตามรอวางตัวเลขอีกนะครับ เดี๋ยวจะจัดคู่ให้อีกนะครับลุงป๋องบอกว่าให้รอนะครับ ก็ต้องรอติดตามต่อไปนะครับอ่ะเฮงๆรวยๆสาธุ